สรุปข้อกำหนดล่าสุดฉบับที่ 28 ประชาชนและกิจการ ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด พื้นที่สีแดงเข้ม มี 13 จังหวัด ดังนี้ 1. กรุงเทพมหานคร 2. นครปฐม 3. นนทบุรี 4. ปทุมธานี 5. สมุทรปราการ 6. สมุทรสาคร 7. นราธิวาส 8. ปัตตานี 9. ยะลา 10. สงขลา 11. ฉะเชิงเทรา 12. ชลบุรี 13. พระนครศรีอยุธยา มีผลบังคับใช้อย่างน้อย 14 วัน ตั้งแต่วันที่ 20 เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2564 ยกเว้นมาตรการระบบขนส่ง 50% จะมีผลบังคับใช้วันที่ 21 เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2564 ในด้านประชาชนมี 7 ข้อกำหนด ดังนี้ ข้อ 1 ห้ามออกนอกเคหสถาน เวลา 21.00 ถึง 4.00 นาฬิกา ยกเว้นบุคคลที่ได้รับอนุญาต ข้อ 2 เลี่ยง จำกัด หรืองดเดินทางออกนอกเคหสถานโดยไม่จำเป็น ยกเว้นการเดินทางเพื่อซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต การพบแพทย์ การรับวัคซีนข้อ 4 ให้จัดการอบรม สัมมนา หรือการประชุม โดยออนไลน์เป็นหลัก ข้อ 5 ตั้งจุดตรวจ ด่านตรวจ หรือจุดสกัด เพื่อสกัดกั้นไม่ให้เกิดการเคลื่อนที่จากพื้นที่สีแดงเข้ม ไปยังจังหวัดอื่นๆ ข้อ 6 ทุกพื้นที่ทั่วประเทศ จำกัดจำนวนผู้โดยสาร ที่ใช้บริการไม่เกิน 50% ของความจุผู้โดยสาร สำหรับยานพาหนะแต่ละประเภท ข้อ 7ห้ามจัดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มกันของบุคคลจำนวนมากกว่า 5 คน ในด้านกิจการต่างๆมี 5 ข้อกำหนด ดังนี้ ข้อ 1 ร้านอาหารหรือเครื่องดื่ม เปิดได้ถึง 20 นาฬิกา ห้ามทานในร้าน ให้ซื้อกลับบ้านเท่านั้น ข้อ 2 ห้าง หรือศูนย์การค้า หรือคอมมูนิตี้มอลล์ เปิดได้เฉพาะแผนกซูเปอร์มาร์เก็ต ยาและเวชภัณฑ์ แอร์ และพื้นที่การให้บริการฉีดวัคซีนหรือบริการทางการแพทย์ และสาธารณสุขอื่นๆของภาครัฐ เปิดได้ถึงเวลา 20 นาฬิกา ข้อ 3 โรงแรม เปิดได้ปกติ งดกิจกรรมจากการประชุม การสัมมนา หรือการจัดเลี้ยง ร้านสะดวกซื้อ และตลาดสด ปิดตั้งแต่เวลา 20.00 ถึง 4.00 นาฬิกา ข้อ 4 โรงเรียน หรือสถานศึกษา หรือสถาบันการศึกษา ให้เรียนออนไลน์ ห้ามใช้สถานที่จัดการสอน ข้อ 5 กิจการต่อไปนี้ เปิดได้ตามความจำเป็น ต้องดำเนินการตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด คือ โรงพยาบาล สถานพยาบาล คลินิกแพทย์รักษาโรค ร้านขายยา ร้านค้าทั่วไป โรงงาน ธุรกิจหลักทรัพย์ ธุรกรรมการเงิน ธนาคาร ตู้ ATM ธุรกิจสื่อสารคมนาคม ไปรษณีย์และพัสดุภัณฑ์ ร้านจำหน่ายอาหารสัตว์ ร้านขายยาและเวชภัณฑ์ ร้านจำหน่ายเครื่องมือช่างและอุปกรณ์ก่อสร้าง ร้านจำหน่ายสินค้าเบ็ดเตล็ดอันจำเป็น สถานที่จำหน่ายแก๊สหุงต้ม เชื้อเพลิง ปั๊มน้ำมัน ปั๊มแก๊ส รวมทั้งบริการส่งสินค้าและอาหารตามสั่ง